ยี่สิบเก้า มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ถึงสหายและพลเมืองที่รักของฉัน ในยุคที่ความขัดแย้งและการกระทำแบบนั้นได้ฝังรากถึงในหมู่ประชาชนจนเคยมีเหตุวิกฤตระดับชาติเกิดขึ้น หกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีแถลงการณ์ของประธานาธิบดีในการยอมรับคำประกาศร่างรัฐธรรมนูญ คำประกาศนี้กลายเป็นคำประกาศอย่างเป็นทางการของรัฐบาล ตอนนี้การแข่งขันเพื่ออำนาจในการปกครองของคนรุ่นใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว หากเป็นแบบนี้ประธานจินจะตอบโต้สถานการณ์นี้อย่างไร โดจิน คุณปู่มาแล้วครับ มาแล้วเหรอ เธอพูดว่าอะไรนะ ฉันไม่เคยต้องการส่วนแบ่งภายในกรุ๊ป พ่อของโดจูนเองก็รู้สึกเช่นเดียวกันค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้มีแผนที่จะเปลี่ยนแปลง เธอพูดอะไร ฉันเข้าใจจุดประสงค์ของคุณพ่อที่ขอให้ฉันช่วยโดจูนในเรื่องงานของบริษัท แต่ยังไงก็ตาม โดจูนตอนนี้อายุเพียงสิบปีเท่านั้น ฉันอยากให้โดจูนถึงวัยผู้ใหญ่ เพื่อที่เขาจะได้ตัดสินใจเองว่าเขาต้องการทำอะไรในชีวิตของเขา เธอไม่เข้าใจในความหมายของการได้รับหุ้นของบริษัทซุนยางหรือไง นั่นหมายความว่าฉันยินดีจะรับเธอเป็นลูกอีกคน แต่เธอต้องการจะทิ้งโอกาสสุดท้ายที่ฉันให้เธอแบบนั้นเหรอ ขออภัยค่ะคุณพ่อ เราหวังแค่เพียงให้โดจูนได้ใช้ชีวิตทำในสิ่งที่เขาอยากทำ นี่เธอ เธอ คุณปู่โธ่ หลานสุดที่รักของฉัน กลับมาจากโรงเรียนแล้วเหรอ ปู่คนนี้พลังเยอะมากแน่ๆ แม่ของผมที่ไม่สามารถแม้แต่จะพูดอะไรสักคำต่อหน้าคุณปู่ ก็ยินดีที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อผลประโยชน์ของผม ผมประทับใจมาก คุณปู่โกรธเหรอครับ เฮ้อ ไม่เลย ปู่จะโกรธทำไมล่ะ ปู่แค่เป็นคนเสียงดังเท่านั้นเอง โดจุน คุณปู่เขาไม่ได้โกรธเลยจ้ะ เขาแค่พูดคุยกับแม่เฉยๆ พวกเขาคิดว่าฉันไม่รู้จริงๆเหรอ ไม่จำเป็นจะต้องถกเถียงกันเพราะผมหรอกครับ อย่างที่คุณแม่บอก ผมวางแผนที่จะใช้ชีวิต อย่างที่ผมต้องการ เมื่อถึงวัยผู้ใหญ่ โธ่ ดูเหมือนตาเฒ่าที่น่าเกรงขาม แต่ความจริงไม่ได้น่ากลัว กำลังหงุดหงิดเพราะสิ่งที่หลานชายของเขาพูด ดังนั้นเมื่อผมโตขึ้นแบบคุณปู่ ผมอยากจะเป็นประธานบริษัทครับ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า แน่นอนสิ เธอไม่สามารถปฏิเสธสายเลือดได้หรอก บางกรณี สายเลือดก็อาจจะข้ามรุ่นไปหน่อยด้วย ใช่ ถูกแล้วล่ะ นี่ เป็นไง ลูกสะใภ้ ตอนนี้คงไม่มีอะไรจะพูดแล้วสินะ ดูเหมือนว่าโดจูนของเราฝันอยากจะเป็นผู้บริหารสินะ ฮ่าฮ่าฮ่า คุณพ่อ ฉันจะไปเอาชาอีกถ้วยมาให้นะคะ อ่า ใช่ เอาไปไว้ที่ห้องของโดจุน ฉันมีบางอย่างอยากจะคุยกับหลานชายของฉัน ทำไมจู่ๆแม่ถึงทำหน้าแบบนั้น ฉันว่าฉันเห็นเธอร้องไห้ ไม่มีทาง เพราะเขาเรียกเธอว่าลูกเหรอ ไม่ใช่ เธอจะเรียกว่าลูกสะใภ้เหมือนปกติ โดจุน หลานจำสิ่งที่หลานพูดเมื่อไม่กี่วันได้ไหม ครับ เรื่องอะไรเหรอครับ เรื่องราวที่เกี่ยวกับการมีเพื่อนเพิ่มสามคน อ่า เรื่องสามคนที่มีอำนาจมากมาย ใช่ นั่นแหละ แน่นอนว่าผมจำได้ นั่นคงเป็นเหตุผลที่คุณมาหาผมในวันนี้ อย่างที่หลานบอก ปู่ส่งของขวัญให้เพื่อนทั้งสามคน เพื่อที่จะได้สนิทกับพวกเขามากขึ้น อ่า จริงเหรอครับ เขาฟังคำพูดของผมและตัดสินสถานการณ์ได้เร็วขนาดที่จะส่งเงินให้พวกเขาเหรอ แต่หลังจากวันนี้สถานการณ์จะเปลี่ยนไปนิดหน่อย ทั้งสามคน มันคงจะดีถ้าเราไปด้วยกันได้ แต่พวกเขาเริ่มทะเลาะกัน คนที่สองและคนที่สามร่วมมือกันเพื่อจะเอาชนะคนแรก มันเลยค่อนข้างลำบาก ตอนนี้ทางเลือกเดียวของปู่จะต้องเลือกเพียงคนเดียว คุณปู่ครับ คนที่คุณปู่กำลังพูดถึงคือคนที่กำลังวางแผนจะเป็นประธานาธิบดีใช่ไหมครับ ใช่แล้ว พวกเขาต่างอยากเป็นเจ้านายคนอื่น แล้วถ้าคนที่สองที่สามร่วมมือกันเพื่อเอาชนะคนอื่นๆ พวกเขาจะกลายเป็นหัวหน้าและรองหัวหน้าเหรอครับ ไม่ ไม่มีรองหัวหน้า ในประเทศนี้มีแค่เจ้านายเท่านั้น โฮ้ ถ้าไม่มีรองหัวหน้าแล้ว ทำไมถึงร่วมมือกันล่ะครับ มีเพียงหนึ่งในสองเท่านั้นที่จะกลายเป็นหัวหน้า พวกเขาไม่ควรร่วมมือกันเหรอ คนที่สามจะไม่ได้อะไรเลย ส่วนคนที่สองคงไม่ได้ช่วยอะไรแน่นอนครับ จะคนที่สิบหรือยี่สิบไม่สิ แม้แต่คนสุดท้ายก็ช่วยคนที่หนึ่งได้ แต่คนที่สามคงไม่ช่วยหรอกครับ สองคนนั้นไม่สามารถช่วยเหลือกันได้ เบื้องหลังสิ่งที่เราเห็นคือสองคนนั้นจะไม่ร่วมมือกัน ไม่จำเป็นต้องพูดรายละเอียดเกี่ยวกับอนาคตมากนัก อีกมุมมองหนึ่งคือความไว้วางใจ ถ้าผมโยนข้อมูลพวกนี้ แน่นอนว่าเขาจะเป็นบุคคลที่มีความสามารถในการเข้าใจสิ่งที่ต้องทำ ทีมประธานาธิบดีของซุนยางกรุ๊ปแน่นอนว่าผู้มีอิทธิพลทุกคนต่างต้องมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการรวมตัวกัน คนเดียวที่บอกว่าไม่มีการรวมตัวกันคือโดจุน เนื่องจากสถานการณ์ทางการเมืองและความทุ่มเทที่ไม่แน่นอนจึงเป็นไปได้ที่จะคิดแบบนั้น อย่างไรก็ตามโดจุนสามารถมองเห็นความโลภของมนุษย์และมองว่ามันสอดคล้องกันมากที่สุด มันไม่ใช่เรื่องที่ไม่มีหลักฐาน ฉลาดขนาดนี้ได้ยังไงลูก แน่นอนอยู่แล้ว ลูกจะไปทะเลฝั่งตะวันตกของดังจินเหรอ ทำไมจู่ๆถึงไปล่ะ ผมอ่านเจอมาในหนังสือนะครับ ว่าทางตอนเหนือมันเป็นสถานที่เดียวของประเทศเราที่ติดกับทะเล ผมอยากเห็นด้วยตัวเองครับ ความจริงแล้วนั่นไม่ใช่เหตุผล แต่มีบ้างที่ผมต้องการการยืนยัน นั่นก็คือผมในตอนนั้น ยุนฮยอนอู ที่นี่ไงสถานที่ฉันเติบโตขึ้นมา ถ้าฉันเจอพ่อแม่ของฉัน ฉันควรพูดอะไรดีล่ะ จะเรียกพวกเขาว่าแม่กับพ่อได้ไงแม่ พ่อ ทั้งสองคนยังอยู่ที่นี่ หนู เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ มีอะไรเหรอ มีเด็กมายืนร้องไห้อยู่หน้าบ้านเรา จริงเหรอ หลงทางหรือเปล่าไอ้หนู อ่า เปล่าครับ ผมมาหาเพื่อน เพื่อน ครับ อาจจะเป็นทยอนนู ฮยอนอูเหรอ ที่นี่ไม่มีเด็กชื่อนั้นนะ ให้ป้าถามฮยอนจีให้ไหม อาจจะมีเพื่อนร่วมชั้นที่หนูเรียกว่าฮยอนอู ฮยอนจี ไม่มีทาง ขอโทษนะครับ ใครคือฮยอนจี ฮยอนจีน่ะเหรอ ลูกของเราเอง ในโลกของผม ก่อนหน้านี้ไม่มีเด็กในบ้านที่ชื่อว่าฮยอนจี และทั้งสองคนไม่รู้จักผม คนที่ชื่อยุนฮยอนอู ไม่มีอยู่ในโลกนี้